ในห้องเรียนเก่าที่เงียบสนิท มีเก้าอี้ไม้แถวหลังสุดตัวหนึ่งที่ไม่มีใครกล้านั่ง แต่นนท์กลับเลือกนั่งลง เพราะคิดว่าแค่รอเพื่อนเท่านั้น จู่ๆเขาได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบา “อย่านั่งตรงนั้น ตรงนี้ของฉัน” ก่อนที่เก้าอี้ข้างๆ จะเลื่อนออกเองอย่างช้าๆ นนท์หันไปดูอย่างตื่นตระหนก และแล้วใต้โต๊ะ เขาก็เห็นเงาของเด็กหญิงในชุดนักเรียนเก่า ผมยาวปิดหน้า ค่อยๆ โผล่ขึ้นมา เขากระโจนลุกหนี แต่เก้าอี้ที่เขานั่งกลับโยกไปมาเองเหมือนยังมีใครนั่งอยู่ จากนั้นมือถือของเปิดอัตโนมัติขึ้นเอง กล้องถ่ายเห็นชัดว่ามีเงาของคนนั่งอยู่ตรงนั้นจริงๆ และในตอนท้ายของคลิป มีเพียงเสียงกระซิบเบาๆ ดังขึ้นว่า “ตรงนี้ของฉัน”
ฝากกดติดตาม กดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ